ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการทำตัว อ่าเขาเรียกอะไรคัดลอกแบบนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยคืออยากจะสร้างเรือปั้นเรือเอง แต่ว่าไม่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี บางคนก็แบบสร้างด้วยไม้อัดอะไรเงี้ยสร้างด้วยโฟม แล้ว เอ่อคือน้ำหนักมันก็จะเยอะนะครับอย่างสร้างด้วยไม้อัดเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ เวลาที่เราต้องการสร้างแต่ว่าให้เหลือเฉพาะตัวเปลือกเรือจริงๆที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็คือว่า เมื่อเพื่อนๆปั้นตัวเรือเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฟม ไม่ว่าจะเป็นไม้อัด ไม่ว่าจะเป็นไม้จริง หรือ เพื่อนๆอาจจะมีเรือเก่าอยู่แล้วที่ที่รูปทรงเนี่ยมันสวยนะครับ คือเป็นเป็นเรือที่ที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องการคัดลอกนะครับ ต้องการคัดลอก ตัว ตัวแม่แบบตัวนั้นนะครับ หลังจากที่เราสร้างตัวแม่แบบเสร็จแล้วตัวต้นแบบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ย มาดูมาดูนะครับ มาดูตัวที่ เป็น พื้นผิวนะครับ คือถ้าเกิดเป็นพื้นผิวที่ที่เรียบมันอยู่แล้วเนี่ย พวกนี้มันก็จะทำงานง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นพื้นผิวที่หยาบๆนะครับ มันก็ สามารถแก้ไขได้ เทคนิคนี้เป็นการคัดลอกนะครับ เป็นการคัดลอกถ่ายโอน แต่ผิวงานเนี่ยจะไม่ได้เรียบเหมือนต้นต้นแบบนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่ลดต้นทุนได้นะครับ เทคนิคที่ผมใช้ทั่วๆไปนะครับ ใช้ทั่วไปในการถ่ายแบบถ่ายขนาด ถ่ายชิ้นงานนะครับ จากของจริงเนี่ยก็คือว่าผมจะใช้ตัวเทปกาวนะครับ เทปกาวที่เป็นเทปที่เรา แปะลังกระดาษกล่องกระดาษเวลาเราขนส่ง <coughs> สินค้าพวกอะไรเงี้ย มันจะเป็นกระดาษสีน้ำตาลมันๆชนิดมันผิวมันนะฮะเราก็แปะไปที่ตัวต้นแบบเลยนะครับ ก็แปะไปให้เต็มอย่าให้มีพื้นที่รอยต่อส่วนไหนที่น้ำยาเนี่ยมันจะทะลุลงไปถึงตัว ชิ้นงานจริงได้นะครับ ตัวแม่แบบเนี่ยเราอย่าเราก็ปิดให้สนิทอย่าให้มันซึมลงไปได้นะครับ <coughs> พอปิดสนิทเสร็จแล้วเนี่ย รูปร่างที่ที่ตัวต้นแบบเนี่ยมันก็ยังคงเดิมเพียงแต่ว่าเราเอาตัว เทปกาวเนี่ยไปคั่นกลางระหว่างน้ำยากับตัวชิ้นงานแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลตัวชิ้นงานนะครับ ตัวใยแก้วไฟเบอร์กลาสนะครับ เราก็เลชิ้นงานไปนะครับ มันก็จะได้ชั้นความหนาที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า พอเราแกะออกมาเนี่ยอย่าลืมว่าชิ้นงานที่เราได้เนี่ยมันจะมีผิวด้านในที่ขรุขระหรือเรียบเนี่ยอยู่ที่ฝีมือในการแปะเทปกาวของเราแล้วนะครับ ว่า เราแปะได้เรียบขนาดไหน แต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็จะออกมาในลักษณะของตัวต้นแบบนะครับ อันนี้เป็นการ เขาเรียกอะไรคัดลอกนะครับ เพื่อนำชิ้นงานชิ้นนั้นนะไปปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ ผิวงานก็จะไม่ได้เรียบ สนิทเหมือนกับการหล่อออกมาจากแม่พิมพ์จากโมลนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้ หรือ เราต้องการทำเป็นชิ้นที่สองชิ้นที่สาม นะครับ มันก็สามารถทำได้ โอเค ขอให้สนุกกับเทคนิคนี้ครับ